สวัสดีครับพี่น้องพบกันอีกนะครับ กับผมนะครับ เจ๊าะจ๋อ สอกินเกี้ยงนะครับ ในช่องเจ๊าะจ๋อสอกินเกี้ยงนะครับพี่น้องยิ่งก็เป็นช่องเดียวกันครับท้าวจ๋อ Channel นะครับอ่าเลยเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะครับเลยอ่ามื้อนี้พ้อกันในช่องเจ๊าะจ๋อสอกินเกี้ยงนะครับพี่น้อง
เกือบ
มาพี่น้องมามื้อนี้เฮามีบักหอยนะครับ เป็นบักหอยขี้กระต่ายเด้อพี่น้องหน่วยเต็มหน่วยใหญ่แห้งนะครับพี่น้องอ่าแล้วก็น้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มอ่าน้ำจิ้มซีฟู้ดมื้อนี้ผักเขามีผักก็คือบักแตงนะครับพี่น้องอันนี้เป็นผักผักบักแตงนะครับมาพี่น้องมากินนำกันครับนี่นะครับมาพี่น้องครับโอ้มื้อนี้เมียเมียนึ่งบักหอยไว้ทานะครับนึ่งเอานะครับพี่น้องจังสิบ่เป็นน้ำโอ้อืมอืมพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้ออืม
อืม
อืมเอาสิอืมอ๋ออืม
อันนี้มานี่
โอ้ยใช่ผมได้มันอยากซื้อกล่องให้ผมได้อยากซื้อกล่องให้อืมเอาเรื่องมาอืม
อ่ะจิ้มจิ้มเอาจิ้มเอาเก่ง
หอยขี้กระต่ายโอ้น้ำจิ้มเด็ดแน่พี่น้องน้ำจิ้มสุดยอดจัดจ้านน้ำจิ้มอืม
อันนี้กินมาไม่ละ
ช่องนี้เฮ็ดขึ้นมาเพื่อว่าผู้ใดที่เบื่ออาหารผู้ที่กินข้าวบ่ได้กินข้าวบ่แซ่บนะครับให้กดมาเบิ่งในช่องนี้เลยนะครับเด้อ เจ๊าะ จ๋อ สอกินเกี้ยงนะครับ อืม ว้า อืม คักคักคัก คักหลายคักหลายลูกแซ่บก็ว่าคักคักลูกแซ่บก็ว่า
แซ่บ
อืม
แม่
อืม อืม
มันเป็นของเจ้า
มาพี่น้อง บักหอยขี้กระต่าย อืมหอยขี้กระต่ายพี่น้องเอ้ย
แม่ไม่นะ ครับ
อืม ใส่นี่ก็ได้ลูกว่าใส่นี่ก็ได้ อืม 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 อืม
บ้า
เอาบ่กิน
ครับผมอ่า อืม
เอาคือบ่ใส่
อืม เอาเขามาเลยเขามาเลย เอ้าฮ้อนพี่น้องเอ้ยเขา เขาฮ้อน เว้ย คักคักคักพี่น้องเอ้ยโอ้ย เออแซ่บแซ่บลูกแซ่บเขาไว้แซ่บแซ่บไป เอ้ยข้ามเขาหน่อยให้เขาจับลงไป
บูป้า
อืม
บูป้า บอกว่าพอบ่าพอ
อืม อืม อืม
เฮ้ยเฮ้ย
อืม น้องเอ้ย อืม
บอกมาบอก
ไส้ว่นไส้ว่น อืม หลายอย่างหลาย อืม หอยขี้กระต่าย
อืม
ลูกซ่าเว้นคนลูกซ่าอย่างนี้พี่น้องเอ้ย
เบิ่งงานนิ้วเบิ่งเบิ่งโอ้ย
อืม เอ้า เอ้า กินในเมืองน้อยว่าได้ลูกซ่าว่นหลายอืม เดี๋ยวยังสิกินให้เบิ่งไหมเอาล่ะลูกซ่าเออ อืม อ่ะ อืมไปพี่น้อง คลิปนี้เราตั้งเป็นเท่ากันสวัสดีครับ